แม้เส้นทางข้างหน้ามันจะโปรยลงมาด้วยลาวาที่ร้อนเผา แม้ไม่มีกุหลาบขอให้เราจงทราบว่ามันมีแต่ของจริง ขอแค่ภายในใจ จงยึดมั่นต่อไป ว่าทำดีแล้วได้ดีชีวิตเป็นอย่างนี้ แค่นี้เท่านี้เพื่อนเอ๋ย พอเท่านั้น ก็ความต้องการมันทำให้ทุกข์เกิด กิเลสตัณหา โลภะโทสะโมหะให้ลดหน่อย เมื่อชีวิตคนเราต้องก้าวเดินไปข้างหน้า เมื่อเกิดมาเป็นคนต้องทนอย่าท้อให้มั่นใจ